ค่ะเมื่อเราผ่าน กำแพง ชั้นในเข้ามาแล้วนะคะ หรือว่าส่วนระเบียงคดนะคะ ที่ล้อมรอบระเบียงคดทั้งหมดสังเกตส่วนของหน้าต่างนะคะ หน้าต่างหน้าต่างข้างนอกจะเป็นรูปแบบหน้าต่างหลอก แต่ว่าหน้าต่างข้างในนี้จะแสงเข้าได้ เพราะว่าในยุคสมัยก่อนจะมีหลังคาล้อมรอบทั้งหมดนะคะ แสงเข้าได้เฉพาะด้านใน เพราะว่าพิธีกรรมที่เกิดขึ้นภายในเขต เมื่อกี้เรามาจากลานชั้นนอกเมื่อผ่านกำแพงชั้นในเข้ามาก็เข้ามาสู่ในส่วนของลานชั้นในนะคะ ถือว่าเป็นลานที่สำคัญเฉพาะบุคคลที่จะผ่านเข้ามาถึงลานชั้นในได้นะคะ ก็คือบุคคลชั้นสูง แล้วก็พิธีกรรมที่เกิดขึ้นก็ถือเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุคคลภายนอกก็ไม่มีสิทธิ์มองมาสู่พิธีกรรมนั้นได้ หน้าต่างรอบระเบียงคดที่อยู่ข้างนอกจึงเป็นรูปแบบหน้าต่างหลอกนะคะ ไม่สามารถมองมาสู่ด้านในได้ เมื่อในส่วนทั้งหมดนี้นะคะ ลานชั้นในก็จะประกอบไปด้วยปราสาทประธานนะคะ ก็คือตัว องค์กลางนะคะ หมายถึงตัวปราสาทหินพิมาย ซึ่งถือว่าเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ สร้างด้วยหินทรายสีขาวทั้งองค์นะคะ มีความสูง ยี่สิบแปด เมตรนะคะ ก็จะมีลวดลายการแกะสลักเริ่มตั้งแต่ส่วนฐานนะคะ ฐานจะเป็นลักษณะฐานเขียง แล้วก็มีลวดลายลายบัวเป็นหลักนะคะ บัวหงาย บัวตูม บัวลูกแก้วอกไก่ ลายประจำยามนะคะ ข้างหน้าส่วน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าส่วนนี้ที่หันหน้าไปทางด้านทิศใต้เราจะเรียกว่ามณฑปนะคะ ส่วนด้านหลังก็คือเรือนธาตุ ลักษณะเรือนธาตุจะมีมุกยื่นออกไปทั้งสามด้านนะคะ ส่วนข้างบนนะคะ คือส่วนหลังคา จะเป็นการเรียงหินซ้อนกันขึ้นไปจำนวนห้าชั้นนะคะ เราจะเรียกว่าชั้นเชิงบาทห้าชั้น แล้วก็ยอดบนสุดก็คือยอดบัวนะคะ แล้วส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ภาพจำหลักต่างๆ ส่วนของทับหลังหน้าบัน เสาประดับกรอบประตูเสาติดผนังนะคะ ที่อยู่รอบนอก จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับรามายณะนะคะ ยกเว้นข้างหน้าคือด้านทิศใต้ ทับหลัง ทับหลังหายไปก่อนที่กรมศิลปากรจะเข้ามาดูแลนะคะ จึงเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นหน้าบัน หน้าบันชิ้นนี้จะเป็นศิวนาฏราช เป็นภาพเดียวกับที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะ ด้านทิศใต้ค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับรามายณะ ยกตัวอย่างเป็นตอนสำคัญสำคัญทับหลังหน้าบันก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันนะคะ ตั้งแต่ศึกอินทรชิตครั้งที่หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ พระกฤษณะยกเขาโควัฒนะพญาครุฑเหาะแล้วก็พระลักษมณ์พระรามต้องสอนนาคบาศถัดมาก็จะเป็นพระรามจองถนนนะคะ ส่วนหน้าบันก็จะเป็น สู้รบหรือว่ายุทธกัน ด้านทิศเหนือก็จะเป็นพระนารายณ์สี่กรนะคะ ส่วน หน้าบันก็จะเป็นยุทธกัน มาด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นพระรามเหยียบยักษ์วิราชโดยการเหยียบให้จมธรณี ส่วนหน้าบันก็จะเป็นท้าวมริวราชว่าความระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ในการแย่งชิงนางสีดา จนกระทั่งตอนจบนะคะ ทับหลังชิ้น นี้ก็จะเป็นตอนพระรามกับกรุงอโยธยาหลังจากเสร็จศึก ส่วนหน้าบันก็จะเป็นตอน ชุมนุมเทพนะคะ ซึ่งภาพแกะสลักทับหลังหน้าบันที่อยู่รอบนอกจะเป็นเรื่องราวของรามายณะ แต่ ภาพที่อยู่ข้างในนะคะ ข้างในอาคารจะเป็นภาพที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าแล้วก็พระโพธิสัตว์นะคะ แม้แต่ประติมากรรมที่อยู่ที่ห้องกลางก็คือพระพุทธรูปนาคปรก ก็อย่างเช่น พระพุทธรูปปรางมารผจญหรือว่าปรางมารวิชัยนะคะ ทับหลัง ที่สำคัญ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น พระพุทธรูปนาคปรกนะคะ ด้านทิศทิศเหนือจะเป็นพระวัชรสัตว์ในซุ้มเรือนแก้ว ด้านทิศตะวันตกจะเป็นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดพญามารโดยใช้ดนตรีประกอบ ส่วนด้านทิศตะวันออกจะเป็นพระโพธิสัตว์ ไตรโลกยวิชัย นั่งเหนืออวิชชาเพื่อดับกิเลสทั้งสามในศาสนาพุทธลัทธิมหายาน ก็คือความโลภความโกรธความหลง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นพุทธมหายานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวองค์ปรางประธานปราสาทหินพิมาย จากภาพจำหลัก สถาปัตยกรรมการก่อสร้าง แล้วก็ศิลาจารึกที่เราพบนะคะ เราสามารถกำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะคะ ก็จะตรงกับศิลปะแบบป่าปวนต่อศิลปะนครวัด แล้วช่วงหลังต่อมานะคะ อาคารที่อยู่ข้างหน้าทั้งสองข้างก็จะถูกสร้างเพิ่มเติม ด้านขวามือนะคะ ปรางหินแดง หอพราหมณ์อยู่บนฐานเดียวกันนะคะ ปรางหินแดงก็จะก่อสร้างด้วยหินทรายสีแดงนะคะ มีความสูง สิบห้า เมตร ก็จะเป็นลักษณะเป็น อาคารที่มีมุกยื่นออกไปทั้งสี่ด้านนะคะ หลักฐานเราพบไม่มากนักนะคะ ภายในปรางหินแดง เพราะว่าหินทรายแดงเป็นหินที่ไม่คงทน ก็คือสภาพมันจะกร่อนง่ายกว่าหินชนิดอื่นๆนะคะ แล้วก็หลักฐาน ที่แกะสลัก ส่วนของทับหลังก็ก็ไม่สามารถ มองมองละเอียดได้ ก็คือมันจะเลือนหาย เราสามารถอ่านออกด้านเดียวก็คือด้านที่อยู่ติดกับหอพราหมณ์นะคะ เป็นเรื่องเล่ากีฬาการชุนกันกันนะล่าหมูป่า ส่วนบริเวณหอพราหมณ์นะคะ ที่เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สร้างผสมผสานระหว่างหินทรายแดงกับศิลาแลง อาคารหลังนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะ เพราะว่าโบราณวัตถุที่เราพบก็คือฐานโยนีกับแท่งศิวลึง ก็คือจะมีศาสนาพราหมณ์เข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่า ศิวลึงนี้ค่อนข้างก็คือพังทลายนะคะ ไม่ไม่สมบูรณ์
ศิวลึงจน
ใช่ค่ะ ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายนะคะ แล้วก็อาคารสุดท้ายก็คืออาคารที่เรานั่งอยู่ เราจะเรียกว่าปรางพรหมทัตนะคะ สังเกตหินที่นำมาสร้าง หินชนิดนี้เราจะเรียกว่าศิลาแลงนะคะ มีความสูง สิบหก เมตร แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ภายในปรางพรหมทัต เราพบ ประติมากรรมที่สำคัญอยู่สองชิ้นนะคะ คือชิ้นแรกจะเป็นประติมากรรมไม่มีแขน สันนิษฐานว่าเป็นรูปเหมือนของพระเจ้าชัยว รมันที่เจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์มหาราชองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรขอม ที่ที่เป็นผู้สร้างปราสาท จำนวนมากนะคะ ประมาณมากที่สุดก็ได้ ที่สำคัญก็คือนครธม แล้วก็อีกรูปอีกองค์หนึ่งจะเป็นประติมากรรม เราจะพบเฉพาะส่วนลำตัวนะคะ ไม่มีแขนไม่มีขา สันนิษฐานว่าจะเป็นสตรีนั่งคุกเข่า คือนาง พระนางชัยราชเทวีนะคะ ซึ่งเป็นพระมเหสีเอกของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งองค์จริงทั้งสององค์นะคะ ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมาย แล้วก็ในส่วนของตัวองค์ปรางประธานปราสาทหินพิมายนะคะ ในยุคสมัยก่อนก่อนที่เราจะเห็นความสมบูรณ์เหมือนปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนส่วนยอดหลังคาได้พังทลายลงมาเกือบทั้งหมดนะคะ กรมศิลปากรทำการบูรณะครั้งใหญ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ โดยใช้เทคนิคแบบฝรั่งเศส เราจะเรียกว่าแบบอนาติโลซีสนะคะ ก็ถือว่าเป็นการบูรณะปราสาทหินแห่งแรกในประเทศไทยด้วยวิธีนี้นะคะ
รื้อลงมาหมดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือ
รื้อ
คือคล้ายกับการต่อจิ๊กซอว์นะคะ ชิ้นที่หล่นจากส่วนยอดมาทุกก้อนเราจะเขียนรหัสเขียนหมายเลขไว้ แล้วก็แยกด้านแยกทิศ เมื่อ เมื่อจะนำไปประกอบใหม่ก็คือเราเราทดสอบประกอบหินข้างล่างก่อนนะคะ โดยเสริมความมั่นคงเข้าไปใหม่ แล้วก็จับหินทั้งหมดขึ้นไปเรียงใหม่ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทดสอบหิน ก็นานนะคะ ปรางประธานองค์เดียวนี่ห้าปีนะคะ แล้วส่วนประกอบอื่นๆก็ได้รับการบูรณะอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งบูรณะเสร็จเรียบร้อย เปิดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ก็นับว่าเป็นหนึ่งในเก้าอุทยานประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ทั่วประเทศไทย สำหรับ ช่างที่มาบูรณะนะคะ ก็คือฝั่งไทยกับฝั่งฝรั่งเศส ฝั่งไทยก็คือสถาปนิกที่สำคัญก็คือหม่อมเจ้ายาใจจิตรพงศ์ แล้วสถาปนิกฝรั่งเศสก็คือโกลิเย่ ซึ่งก็ ปัจจุบันก็คือไปบูรณะในในปราสาทที่อยู่ในกัมพูชาด้วยนะคะ เมื่อบูรณะที่พิมายเสร็จช่างชุดเดียวกันก็ไปร่วมบูรณะต่อที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ แบบอนาติโลซีส
พนมรุ้งแบบนี้เปิดเปิดใกล้ๆกันเลย
พนมรุ้งจะเปิดก่อน แต่ที่นี่บูรณะเสร็จก่อน
อ๋ออ๋อ
โทษนะครับ
เปิดให้ดูเปิดให้ชม
ใช่ค่ะ พนมรุ้งกับเมืองต่ำ
อ๋ออันนี้เล็กกว่า
ไม่ไม่ค่ะ ที่ที่พิมายถือว่าเป็นเฉพาะองค์องค์ปรางประธานใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็พื้นที่พื้นที่จะจะน้อยกว่าพนมรุ้ง แต่ว่า ขนาดพื้นที่แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆนะคะ
อ๋อตัวตัว
ที่พนมรุ้งจะเยอะกว่า แต่เฉพาะตัวองค์ปรางประธานที่พิมายจะใหญ่กว่า
ก็ก็พูดถึงถ้าพูดถึงพูดถึงว่าใหญ่ที่สุดก็คือเฉพาะปราง
ใช่ค่ะ เฉพาะปรางประธาน ตัวปราสาทหินพิมายนะคะ กับปราสาทหินพนมรุ้ง ถ้าใครใหญ่กว่าก็คือที่พิมาย